วันนี้นะครับเราอยู่กับ 4 ประตู XLS สีเทาคันนี้นะครับกับชุดแต่งรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังล้อแม็กนะครับส่วนรายละเอียดคันนี้ติดอะไรบ้างไปชมพร้อมกันครับ เริ่มที่ด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับและกันชนด้านล่างถอดออกเปลี่ยนเป็นกระจังชุดแต่ง Raptor ครับเป็นกระจัง Ford FORD ขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับตัวชุดชายกันชนด้านล่างในส่วนของกระจังหน้านะครับจะมี detail เรื่องของตัวไฟด้านบนครับ คันนี้เลือกเป็นไฟสีส้มนะครับแล้วก็กระจังหน้าตัว FORD ขนาดใหญ่พร้อมกับตัวช่องลมเป็นรังผึ้งนะครับส่วนชุดกันชนด้านล่างนะครับจะเป็นกันชน Raptor ทำสีเทาตัวรถตัดกับสีดำด้านแล้วก็ตัวกาบกันชนด้านล่างครับเป็นสีบรอนซ์ชิ้นนี้คือชิ้นแยกนะครับถ้าลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็แจ้งได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ มีครอบไฟหน้าครับเป็นดำด้าน นี่ตัดกับตัวชุดแต่งแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger บนฝากระโปรงครับ ติดอยู่บนฝากระโปรงสีดำเงานะครับ ด้านข้างนะครับใส่ตัวคิ้วล้อของตัวชุดแต่ง Raptor นะครับเป็นคิ้วล้อเรียบทรงประมาณ4นิ้วนะครับพร้อมกับตัวล้อแม็กเนี่ยครับเดิมทีรุ่น XLS เป็นแม็ก17นะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กครับเป็นล้อแม็ก20แม็ก Flowforming ของแบรนด์ GRAXY นะครับสีดำเงาเป็นแม็กก้านวายนะครับรัดกับตัวยาง Giti All Terrain นะครับ 275/55R20 คันนี้ไม่ยกสเต็ปเดิมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ติดครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับ เบ้ารองมือจับประตูนะครับสีดำด้านพร้อมกับตัวคำว่า Ranger สีแดงช่วยเพิ่มกิมมิคลูกเล่นของตัวเบ้ารองมือจับนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายครับคิ้วล้อ Raptor ครับแล้วก็ตัวล้อหลังออฟเซ็ตเท่ากันเลยออฟเซ็ตบวก15ความ fitting ก็จะประมาณนี้ครับไม่ล้น พอดีกับคิ้วล้อครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับกันชนท้าย เป็นสีดำด้านมากับตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายเปลี่ยนครับเป็นไฟท้ายแบบ Full LED เป็นทรงเดียวกับตัว Raptor 4x4 นะครับ ทั้งไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรกเป็น LED หมดเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะครับสีดำด้าน ขีบด้วยโลโก้ Ranger สีแดงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมตัวอะคริลิกด้านท้ายกระบะครับคำว่า Ranger นี่สีดำด้านครับก็ดูโดดเด่นตัดกับตัวชุดแต่งของรถครับคันนี้เน้นเทาดำด้านแล้วก็เติมสีแดงนิดนึงนะครับ และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของคันนี้นะครับ Ranger 4 ประตู XLS สีเทากับตัวชุดแต่ง Raptor ล้อแม็ก 20 พร้อมเปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED นะครับ เดือนนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นของรุ่นนี้อยู่นะครับเหลือราคา 799,000 พร้อมตัวชุดแต่งแบบนี้เลยถ้าชอบถ้าสนใจนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวมาทักพูดคุยรายละเอียดกันนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ